ในประเทศจีนเนี่ยการแข่งขันสูงอยู่แล้ว จีนเนี่ยที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยเขาก็มุ่งเน้นในเรื่องอาหารเป็นหลัก ด้วยตัวอุปกรณ์เองหรือว่าโน้ตฮาวต่างๆเอง ตอนนี้จีนค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควร แต่ว่าด้วยการที่ว่าเราใช้เทคโนโลยีของเยอรมันมาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีของเยอรมันเนี่ยเป็นมาตรฐาน คือคนทุกเชื้อชาติอะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะในมุมพี่นะ พี่มองว่าคนที่ทำธุรกิจแบบ มีธรรมาภิบาลก็มีทุกธุรกิจมันมีทั้งขาวทั้งดำ เพราะถ้าเราไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยเนี่ยไอเนี้ยน่ากลัวกว่า
พี่ชายคะพอดีอู้สงสัยอะค่ะหนูอยากถามว่าพี่ชายอะคิดว่าในยุคเนี้ยนักลงทุนจากจีนเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยของเรามากเลยพี่ชายคิดว่าไงคะมากน้อยแค่ไหนคะ
ยังเล่น ก็มากนะเพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยการแข่งขันสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนของรัฐบาลจีนเองหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ mindset เรื่องของเขาเรียกว่าปัจจัยพื้นฐานในการทำธุรกิจอ่ะเขาจะพร้อมพอสมควร
แล้วเราเคยมีลูกค้าจากจีนมาสร้างห้องเย็นกับเราบ้างไหมคะ
นี่ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ2-3เจ้าอยู่แต่ว่าก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่า2-3เจ้าเนี่ยก็คือที่ทำไปแล้วนะแต่ว่าคนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนชาวจีนทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่เขาสร้างห้องไว้แช่อะไรเหรอคะ
จีนเนี่ยที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยเขาก็มุ่งเน้นในเรื่องอาหารเป็นหลัก ก็พวกวัตถุดิบอาหารก็ดีต้นทางก็ดีปลายทางก็ดีบางที่ที่ทำไปล่าสุดก็เป็นร้านพวกชาบูหม่าล่าอะไรพวกนี้ก็มีหรือว่าแม้กระทั่งโรงไก่ที่เป็นนายทุนชาวจีนที่เข้ามาลงทุนร่วมกับคนไทยก็มีเหมือนกัน
แล้วถ้านอกเหนือจากลูกค้าคนจีนบริษัทของเรามีการติดต่อแบบว่าดีลงานเรื่องอะไรบ้างไหมคะกับคนจีนนะคะ
ก็มีนะ คือตอนเนี้ยด้วยตัวอุปกรณ์เองหรือว่าโน้ตฮาวต่างๆเอง ตอนเนี้ยจีนค่อนข้างที่จะมีมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีไปดูงานด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ไปดูเรื่องอุปกรณ์ที่ตัวไหนที่มันมีคุณภาพดีๆ มี performance ดีๆ มีเทคโนโลยีดีๆ แล้วก็ลองไปดูมาเหมือนกัน แต่ว่าด้วยการที่ว่าเราใช้เทคโนโลยีของเยอรมันมาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีของเยอรมันเนี่ยเป็นมาตรฐานของการที่เราจะเลือกอุปกรณ์ต่างๆเอาเข้ามาใช้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัว Topcooling ของเราเนี่ยจะใช้ของที่ไม่มีประสิทธิภาพสุดท้ายเราก็ไปแข่งกันด้วยราคาอยู่ดี
แล้วพี่ชายมีมุมมองยังไงในการปรับตัวบ้างคะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยนักลงทุนจากจีนเยอะมากเลยอะค่ะพี่
ในวิกฤตก็มีโอกาสในโอกาสก็มีวิกฤตเนาะอยากให้มองอย่างนี้มองว่าเดิมทีเนี่ยเราแข่งกันเองคนไทยแข่งกันเองพอแข่งกันเองปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราไม่มีการพัฒนาผู้ประกอบการไทยเองก็ดีหรือว่านักลงทุนชาวไทยเองก็ดีที่ว่าทำธุรกิจมาอยู่แล้วเนี่ยก็ ก็ทำในรูปแบบเดิมๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จีนเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้ามาพร้อมกับอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าการเข้ามาของคนจีนเนี่ยแน่นอนแหละว่าเราเป็นเจ้าบ้านเนาะเราก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคได้ดีกว่าเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวในหลายๆเรื่องอยากให้มองเป็นโอกาสมากกว่าจริงแหละว่าจีนเนี่ยเข้ามาการแข่งขันมันสูงแต่ว่าในวิกฤตก็มีโอกาสอยากให้หาโอกาสในวิกฤตให้เจอ
แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะพี่ชายเห็นมีกระแสแบบว่าแอนตี้ชาวจีนเยอะมากเลยพี่ชายมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
เออแอนตี้ชาวจีนเหรอคือคนทุกเชื้อชาติอ่ะมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะจะเหมารวมในมุมพี่นะพี่มองว่าคนที่ทำธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลก็มีเออคนที่ทำแบบอีกแบบหนึ่งก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกก็เหมือนคนไทยเนี่ยแหละคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันพี่มองว่านักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวจีนเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขา ไอคนไม่ดีอ่ะเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าเครื่องสแกนที่ดีนิดนึงทีนี้ทุกอย่างมันคือประสบการณ์การที่เราเจอคนเนี่ยแน่นอนแหละเราเจอคนไทยเรารู้แล้วว่าเหลี่ยมมายังไงแต่ว่าคนจีนเราอาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันคือประสบการณ์ครั้งแรกเราเจอสุดท้ายพอมันนิ่งแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนคนไทยเนี่ยแหละมันก็รู้เหลี่ยมกันเองทุกธุรกิจมันมีทั้งขาวทั้งดำเราเองก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เพราะถ้าเราไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวกว่าคิดซะว่าเป็นความท้าทาย
แล้วคือหนูอะเห็นว่ามันมีประเด็นที่ว่าทางประเทศเราอะเปิดให้ชาวต่างชาติอะค่ะเข้ามาแบบว่ามีอสังหามีคอนโดมีบ้านมีที่ดินที่ไทยได้ด้วยพี่ชายมองว่าไงคะเรื่องนี้
อ่า ก็พี่มองว่าทุกอย่างรัฐบาลก็ดีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเนี่ยท่านคงคิดดีแล้วแหละแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจีนเขาก็เคยทำอย่างนี้มาก่อนในช่วงแรกๆเนี่ยก็ให้นักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในจีนโดยที่ว่าเปิดอะไรหลายๆอย่างเอื้อค่อนข้างเอื้อให้เลยด้วยซ้ำแต่ พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าเราจะต้องยืนได้ด้วยตัวเองแล้วหวังว่าผู้ใหญ่น่าจะคิดไปในทิศทางนี้นะคือเราก็ไม่รู้หรอกสุดท้ายแล้วอะแต่ว่าการทำธุรกิจกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าเขาคำนึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแค่เราเองเนี่ยเรายังไม่เคยทำธุรกิจกับชาวต่างชาติเหมือนกับที่จีนกำลังจะเข้ามาแค่นั้นเอง
อืมเราก็เลยกลัว
เราก็เลยกลัวเราก็เลยกลัว
โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้ขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ